มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันีที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจาบเกิ
มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึง วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดีง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งเนื้อกายแห่งไฟหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา ถึงเวลาจนหิวโห
ความสุขโชคด
ยร่องรอยสีุดโทรมเวทนา
จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเสติ
ไม่ใช่หน
อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
ทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
เรียนจบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
น้อง หน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ทางที่จะว่ายผ่าน วัฏสงสาร
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ได้พิงที่ดินนั้นจะปล่อยให้มันเริ่มหย่อีนลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง กระทงสำเนียงเป็น
ธรรมกาโมภวังโหติ
ไหม จะสาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
มากไป
ธรรมเทศสีปราภโว
ดาวแห่งสายคงขาด
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนนี้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะ สิ้นเดือนทางจันทรคตินะคือสิ้นเดือน3วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก็จะขึ้นเดือน4แล้ว วันพรุ่งนี้ก็ขึ้นเดือน4วันเวลาผ่านไปไม่ได้ผ่านไปเปล่า มันเอาอายุมาให้เราด้วยนะ ผ่านไปเท่าไหร่อายุเราก็ เพิ่มขึ้นเท่านั้น ชีวิตเราก็สิ้นไปด้วย สิ้นไปด้วย มองไปข้างหน้าเหลือไม่มากนะมองไปข้างหลังมันผ่านมาแล้วเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาท กับเวลาที่ผ่านไปผ่านไป ให้เราได้สิ่งที่เป็นประโยชน์บ้าง มากหรือน้อยก็ให้ได้อะไรบ้าง แล้วก็ให้เตือนตัวเองอยู่ตลอดว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เพื่อจะได้ มีความตระหนักสำนึกรู้ว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นคนจะได้ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ทำหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท ตามพระพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงตรัสฝากไว้ก่อนปรินิพพานว่า วยาธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ขอท่านทั้งหลาย ทำหน้าที่ของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงสอนให้เราเห็นความสำคัญของเวลาอย่าได้ผ่านไปผ่านไป นะเพราะว่าผ่านไปผ่านไปมันก็ ทำให้เราเสียผลประโยชน์ไปด้วย นะประโยชน์อะไรที่เราควรจะได้รับ เราก็ควรจะ เอาประโยชน์นั้นยึดเอาประโยชน์นั้นไว้ก่อน ยิ่งคนสมัยทุกวันนี้นี่ เวลาเราทำบุญเวลาเราทำบุญนี่ เราก็จะทำไม่ค่อยถูกต้องเราจะเน้นแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินกันเป็นส่วนมาก นะมีคนพูดกันว่า ทำบุญอะไรกันนะไม่มีมหรสพครบงานเลย ทำบุญอะไรกันนะไม่มีอะไรมาสมโภชเลย คล้ายๆกับว่าถ้าทำบุญเฉพาะบุญเฉยๆนี่ คือมีการฟังเทศน์ฟังธรรมมีการบริจาคทานมีการรักษาศีลเฉยๆนี่ มันจะไม่เป็นบุญนะเขาก็จะว่าได้นะคนส่วนมากก็จะคิดอย่างนั้น ไม่ว่าเราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญบวชนาคนะทำบุญ ฉลองอัฐิทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้ กระทั่งทำบุญประจำปีของวัดวาอารามต่างๆประการแรกเลยที่เราจะยกขึ้นกล่าวขานกันก็จะพูดถึงเรื่องมหรสพ ครบงานว่าเราจะเอาอะไร เราจะเอาหมอลำคณะอะไรเราจะเอาลิเกคณะอะไร มาเฉลิมฉลองนะเราคิดว่าตรงนั้นเป็นบุญนะเวลาคนถามกันเวลาเราไปร่วมงานในงานประจำปีต่างๆหรือว่าไป งานพิธีต่างๆนี่ ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับขึ้นต้นด้วยคำว่าบุญขอเชิญร่วมงานบุญนี่ เขาก็จะถามเราว่าไปไหนคุณป้าไปไหนคุณแม่ไปเอาบุญนะ ไปเอาบุญนะเราก็ถามตัวเองว่าเราได้บุญบ้างหรือเปล่า คือคนที่ ไปเอาบุญก็มีไปกินบุญก็มีไปตีบุญก็มี นะไปทำบุญจริงๆก็มีเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าการทำบุญนั้นจะต้องเป็นการลดความเห็นแก่ตัวลดกิเลสในจิตในใจของเราลง เราทำบุญมากเท่าไหร่กิเลสในจิตในใจของเราก็จะต้องลดลงมากเท่านั้น เหมือนกับบทกลอนที่ท่านกล่าวไว้ว่าการทำบุญเหมือนนำน้ำอันสะอาด มาชำระล้างลาดอกุศล จิตสกาวขาวผ่องไม่หมองมนสาธุชนควรทำเช้าค่ำเอ่ยนะ การทำบุญก็เหมือนกับเราเอาน้ำอันสะอาดสะอาด บริสุทธิ์มาชำระ ร่างกายจิตใจของเราออกนะก็เราอาบน้ำให้มันสะอาดให้ร่างกายสะอาดชั้นใดการทำบุญก็เช่นนั้น ก็คือชำระจิตใจของเราให้สะอาดหมดจดผ่องใส แต่ว่าคนเรานี่ คนบางคนนี่อาบน้ำก็ไม่เหมือนกันนะ คนบางคนอาบน้ำก็ไม่เหมือนกัน หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านได้เปรียบเทียบ การทำบุญไว้ว่าหนึ่ง คนบางคนนี่ อาบน้ำเหมือนกับอาบน้ำขี้โคลนนะ อาบน้ำขี้โคลนคือมันไม่สะอาด การทำบุญก็เหมือนกันบางคนก็ทำเหมือนกันกับอาบน้ำขี้โคลน อาบน้ำโคลนโคลนตมก็ยังติดเนื้อติดตัวเราแถมยังเหม็นเสียด้วย นะเราก็คิดว่ามันสะอาดสะอ้าน การทำบุญก็เช่นเดียวกันการทำบุญที่เต็มไปด้วยมหรสพครบงัน การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การดื่มสุราเมรัยนะให้คนผู้คนทั้งหลายเข้าใจว่าบุญนี้ งานบุญงานนี้นี่โอ้สุดยอดจังเลย ซื้อเหล้าซื้อยา มีมหรสพครบงัน อย่างยิ่งใหญ่นะอย่างยิ่งใหญ่ตลอดสว่างคาตาเลยสุดยอดมากเลย เราคิดว่าเราจะได้บุญนะมันก็จะไม่ได้บุญเหมือนกับการอาบน้ำขี้โคลนร่างกายของเราก็จะสกปรกอยู่ยังเต็มไปด้วยขี้โคลนขี้ตมอยู่ การทำบุญประเภทที่สอง เหมือนกับอาบน้ำหอมอาบน้ำอบน้ำหอมนี่ เราคิดว่าเราอยากจะให้ร่างกายเรามันหอม ตลบอบอวนไปไหนผู้คนจะได้สูดกลิ่นหอมนั้นเราก็เอาน้ำหอมมาอาบมาเทราดตัว มาเทราดตัว แทนที่ร่างกายเราจะสะอาดสะอ้านมันก็ยังมีสารเคมีนะสารเคมีมาเคลือบร่างกายเรามาถูกร่างกายเราไว้ ปะเหมาะทำให้ร่างกายเรานั้นผุพองแพ้สารเคมีคือแพ้น้ำอบน้ำหอมเหล่านั้นอีกได้การทำบุญบางประเภทนี่แม้ว่าจะไม่มีมหรสพครบงันแม้ว่าจะไม่มี สุรายาเมาแต่ว่าเราทำบุญเพื่อให้ได้อะไร ได้คำยกย่องสรรเสริญจากผู้คน ได้คำชื่นชมนะได้สวรรค์วิมานเรายังเมาในสวรรค์วิมานอยู่โอ้ยขอให้ข้าพเจ้าได้สวรรค์ได้ไปบังเกิดสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ด้วยเถิด เราก็ปรารถนาอย่างนั้นคือการทำบุญยังปรารถนาสวรรค์ยังปรารถนาให้ได้รับความโชคดีเจริญนะด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ขอให้อายุยืนขอให้อายุยืนปรารถนาอธิษฐานถ้าทำบุญปรารถนาเช่นนี้นี่ยังเป็นไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังไม่หมดกิเลสยังไม่หมดความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวก็ยังไม่หมดลง ท่านเรียกว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันอาบน้ำอบอาบน้ำหอม ครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งนางวิสาขาพาหญิงบริวารไป รักษาศีลอุโบสถในวันพระอย่างนี้แหละ ที่วัดไปรักษาศีลที่วัดก็มีหญิงวัยรุ่นก็มีหญิงมีสามีแล้วก็มี หญิงกลางคนก็มีหญิงแก่ก็มีนะ ก็ไปกันไปรักษาศีลที่วัด นางวิสาขาก็ถามแต่ละคนว่าอ้าว นี่แม่นางแม่นางนี่หนูหนูหนูนี่หนูนี่ที่ยังสาวๆอยู่นี่เธอมารักษาศีลทำไมเหรอ เพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยหญิงคนนี้ก็บอกว่า คุณแม่ฉันมารักษาศีลนี่เพื่อที่จะให้ได้สามีได้แต่งงานในขณะที่ยังอยู่ในวัยรุ่นอยู่นะยังไม่เป็นคนแก่ยังไม่อายุมากให้อยู่ในวัยนี้แหละนะจะได้สามีตอนยังเป็นรุ่นอยู่นะก็ไปถามคนที่ วัยท่ามกลางว่าเอ้า เธอแต่งงานเธอรักษาศีลนี่เพื่ออะไรเหรอคุณหนูคุณน้ารักษาศีลเพื่ออะไรโอ้รักษาศีลเพื่อที่จะตั้งความปรารถนาว่าอย่าให้สามีไปมีเมียน้อยนะก็รักษาศีลอย่างนี้แหละคุณแม่นะก็ไปถามคน ที่อายุมากขึ้นแล้วอายุมากแล้วคุณยายยายรักษาศีลเพื่ออะไรเหรออยากได้อะไรอ๋อยายอยากไปสวรรค์นะตายแล้วจะไม่อยากไปเกิดในนรกก็อยากไปเกิดในสวรรค์ นางวิสาขาก็ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ทราบถึงความปรารถนาของผู้หญิงสตรีเหล่านี้ว่ามีความปรารถนาอย่างนั้นอย่างนั้นดังที่กล่าวมา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่าการรักษาศีลของสตรีเหล่านั้นนี่ยังเป็นไปเพื่อวัฏฏะวัฏฏะก็คือการเวียนวนในวัฏฏะสงสารยังเป็นไปเพื่อความทุกข์อยู่ยังไม่ออกจากทุกข์นี่เห็นไหมก็เรียกว่าการปรารถนาเช่นนี้การทำบุญเช่นนี้ยังมีความยึดมั่นถือมั่นเพิ่มความเห็นแก่ตัวอยู่เหมือนกันกับเราอาบน้ำอบน้ำหอมนั่นเอง การทำบุญประเภทที่3นี่เหมือนกันกับอาบน้ำอันสะอาดบริสุทธิ์ เราทำบุญด้วยการบริจาคทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีเพื่อลดละกิเลสนะเพื่อชำระขัดเกลากิเลสในจิตในใจของเราให้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์เหมือนกับคำที่เรากล่าวคำถวายทานว่า ทานังเมปริสุทธังทานของข้าพเจ้าสะอาดหมดจดบริสุทธิ์นะนิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม อาสวัคยวหังโหตุ จงเป็นไปเพื่อความสิ้นไปเสื่อมไปแห่งกิเลสเครื่องหมักดองในจิตในใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด อันนี้เรียกว่าทำบุญให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงจุดประสงค์ของการบำเพ็ญบุญไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาอบรมจิตใจก็เพื่อการลดละความเห็นแก่ตัวลดละความ ยึดมั่นถือมั่นลดละกิเลสอาสวะเครื่องหมักดองอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยถึงจะเป็นการทำบุญอย่างถูกต้องท่านสาธุชนทั้งหลายท่านทำบุญต่างๆก็ขอให้พิจารณาดูว่าเราทำบุญแบบไหนเราทำบุญแบบอาบน้ำขี้โคลนเราทำบุญแบบอาบน้ำอบน้ำหอมหรือว่าเราทำบุญแบบอาบน้ำอันสะอาดเราอยากให้ร่างกายของเราสะอาดสะอ้าน เราก็จงพิจารณาดูเราจะทำบุญแบบไหน เราก็จะได้บุญอย่างแท้จริงธรรมะสวัสดีเจริญพร